โอเค ได้ไหม อืมไม่ได้พูดแบบนี้มานานไม่ค่อยชินเลยเนี่ย ไม่ค่อยถ่ายไม่ค่อยทำคลิปเกมมานานไม่ค่อยชินเลยเนี่ย โอเคก็สวัสดีทุกคนด้วยกลับมาอีกแล้วนะครับ แม่งเริ่มเบื่อทำแอนิเมชันแล้วอยากเล่นเกมแทน วันนี้อยู่ในเกม Jurassic World ใช่ไหมไม่ไม่ใช่ Jurassic Park ใช่ไหม Jurassic World ใช่ไหมใช่ Jurassic World the Game นะครับซึ่ง สาเหตุที่ผมกลับมาเล่นเกมเนี่ยต้องพูดว่ากลับมาเล่นนะเพราะว่า เกมเนี่ยผมเล่นตั้งแต่ Jurassic World ภาคแรกมันออกมาเลยตั้งแต่เกมเปิดเลยฮะก็แบบ อัศจรรย์มากคือแบบ คือแบบ ตอนที่กลับมาเล่นอีกรอบแบบมีแค่ส่วนเนี่ยมีแค่เท่านี้เองเนี่ย ยังมีแค่ไอ้พวกเนี้ยที่ผมกดตังไปที่เหลือก็แบบ กว่าจะหามาได้นี่ ตอนแรกก็คิดว่าแบบมันเลเวลขึ้นยากจะไม่เล่นอีกแล้วแต่พอรู้ว่าต้องไปทำ quest ไอ้พวกเนี้ยเลเวลมันจะได้เยอะก็แบบอืมก็แบบ เล่นๆไป สรุปก็ มาหยุดที่ด่านเลเวลสี่สิบหกฮะ แล้วถามว่าตังกับไอ้ เจ ดับเบิลยู ได้เยอะมาทำไมก็ไอเนี้ยแหละ โอเคแล้วผมจะมาบอกสาเหตุที่ผมกลับมาเล่นนะก็คือ มีช่องช่องหนึ่งที่มีชื่อว่า ช่องเขามีชื่อว่าปลามี่นะจ๊ะ น่าจะใช่นะคะเพราะว่า ผมเพราะว่าตอนแรกๆก็ไม่ได้คิดอะไรไปแต่พอแบบ คือเท่าที่จำความได้อันนี้ไม่ได้ตั้งใจจะก๊อปนะคือแบบแค่มาพูดถึงเฉยๆเพราะว่า เขาเป็น ตั้งพี่ใช่ไหมเขาเป็น คือเขาคนนี้คือแบบ ทำเกม Jurassic World สลับกับ Ark อะซึ่ง Jurassic World ที่อืมเท่าที่คลิปแรกๆที่ผมเห็นก็จะประมาณแบบเมกาโลดอนปะใช่ก็แบบเห็นปุ๊บก็นึกถึง ความทรงจำในวัยเด็กที่เล่นเกมนี้มาก็แบบ ดูไปมั่วก็บอกช่องเขาดีจริงๆฮะใช่สุดยอด ทำคลิปได้ค่อนข้างสนุกนะอันนี้ไม่ได้โปรโมทนะคือแบบใช้ ความคิดเห็นส่วนตัวของผมเลยนะฮะก็แบบ ก็นั่นแหละคือแบบ คือแบบเห็นเขาทำเกมนี่ปุ๊บก็นึกถึง ความคือนึกถึงเกมนี้ในวัยเด็กอะที่เล่นอะจำได้ว่าตอนเด็กเล่นเนี่ยติดมากเลยนะติดเกมนี้มากๆเลยครับ แล้วสาเหตุที่ผมเนี่ยเลิกเล่นเพราะว่ามัน เลเวลขึ้นยากแล้วก็กลับมาเล่นอีกรอบประมาณปีสองพันยี่สิบปลายปีสองพันยี่สิบกว่าๆหรือเปล่าจำไม่ได้ <laughs> โอเคครับก็แค่นี้นะครับสำหรับช่องนี้หมูหนึ่งแสนเลยโอเคโอเคกลับไปที่เกมกันต่อเลยดีกว่า โอเค ตอนนี้กลับมาที่เกมแล้วนะฮะ ซึ่ง ตอนแรกวันนี้กะว่าจะรีวิวสวนสัตว์แต่แบบ อืมกลัวมันจะธรรมดาเกินไปก็แบบ ก็ใครที่ไหนเขาจะมาดูไดโนเสาร์กัน ก็ เห็นแพ็คแพ็คนึงนะฮะ อันนี้คือแบบไม่ได้ตั้งใจก๊อปช่องพี่ปลามีนะ คือแบบ มันไม่มีอะไรทำจริงๆ นอกจาก ทำแบบเนี้ย นอกจากไป battle เนี่ย เก็บของอะไรไปมั่วไปซั่ว ใช่ไหมเออ ก็ เลือกยาก อันนี้ไม่ได้ขอย้ำว่าไม่ได้ตั้งใจแบบก๊อปพี่เขานะ คือแบบ มันไม่มีอะไรทำจริงๆอ่ะ ก็ดูดิคือแบบนั่งเก็บไดโนเสาร์ดูไดโนเสาร์ไปอ่ะ หรือว่าไง หรือว่าแบบ เอาไงดีอ่ะ แบ่งเป็นสองภาคเลยไหมคือแบบตอนแรกๆรีวิวไดโนเสาร์ก่อนหรือว่ายังไงดีครับ อืม ช่วยพ่อคิดหน่อยเจ้า ชื่ออะไรวะ ทัว ทอจัน อ่ะช่างมันเถอะหรือว่าเป็นน่าจะเป็นตระกูลเดียวกับซีราทอปป่ะ อ่าอ่านี่เลยกัน มาจนกล้าลูกพ่อช่วยพ่อคิดหน่อยลูกว่าจะให้รีวิวไดโนเสาร์หรือให้ไป battle เก็บของ เออช่างเถอะ อืม ก็ระวังกันด้วยนะครับระวังโควิดด้วยนะโควิดเดี๋ยวนี้มันยิ่งระบาดหนัก โอเคสำหรับวันนี้ มีสองแพ็คนี้ที่น่าสนใจที่เหลือก็โล่งไม่มีอะไรเลย จะมีน่าสนใจก็อันเนี้ยไอ้กวางไซนิฮี หรือว่าเป็นกวางอะไรกันนะ อ้าวครั้งแรกมันเป็นอันรอบเดียวอยู่เลยทำไมครั้งนี้เป็นสองรอบแล้ว แล้วก็แพ็ค ดี เอ็น เอ น่าสนใจดี ผมอยากตีแพ็คเนี้ยจะได้เมกาโลดอนลูกรัก ตัวลูกรักเลยเมกาโลดอนเนี่ยอยากได้ อยากได้เมกาโลดอน โอเคมา ขอดูก่อนโอ้ อืมมันมันมัน โอ้โห ยังสู้ไม่ได้เลยนี่ขนาดเท่ากับทีเล็กยังสู้ไม่ได้เลยเดี๋ยวก่อนนะขอ ไปเอาอีกอันนึงดีกว่า ไม่อยากได้ตัวเดิมๆแบบไม่ไม่อยากได้พวกแองกิโลสเตโกหรือว่าไอตัวนกเนี่ยไม่อยากได้พวกเนี้ย ขอย้ำไม่ได้ก๊อปปี้ช่องเขานะแค่แบบไม่มีอะไรทำอ่ะ อยากได้พวกตัวใหม่ๆอ่ะ แต่อยากได้ที่สุดก็อยากได้สไปโนซอร์นะ ไม่ก็คาโป หรือตัวอะไรก็ได้ที่มันเป็นตัวใหม่ โอ้โหเสียตังค์สามแสน แสดงว่าต้องเล่นสามรอบสามสามสองหกสามสามเก้าต้องเสียเก้าแสน แล้วตอนนี้ผมมีล้านห้าถามว่าตังค์หายไปไหนไปลงทุนกับไอ้พวกนี้หมดแล้ว ทำตาม quest อะ โอเคขอคิดก่อนนะเดี๋ยวค่อยตัดเพราะว่ามันคิดนานนิดหนึ่ง โอเค ตอนนี้ได้มาแล้ว ซึ่งเขาบอกเลยว่าตัวระดับ super rare ผมนี่แบบมีน้อยมาก ถ้าเทียบระดับกับ rare กับ common นะ และยิ่ง legendary แม่งยิ่งร้ายใหญ่ มีแค่สองตัวหรือเปล่า ใช่ไหมสองตัว ไม่นับ Cenozoic นะ กับ Aquatic ด้วย มีแค่สองตัวก็คือ คุณป้าแล้วก็ เทอรันโดดอน เทอรันโดดอนใช่ไหมชื่อ เท เทอรันโดดอนเนี่ย มีแค่นี้จริงๆระดับ legendary ถ้านับทั้งหมดก็ไอเนี่ยไอไอนี่ไหนไหนวะ ไอเนี่ยเนี่ยชื่ออะไรนะ โครโนซอ เฮ้ยเมื่อกี้อะไรวะ โครโนซอเนี่ยแล้วก็ไอตัวลูกรักผม เดี๋ยวก่อนนะ แป๊บแป๊บรอโหลดก่อน ไม่ใช่เอง เนี่ย ถามว่าไอตัวนี้ผมได้มาจากไอเนี่ยได้มาจากเปิดอันเนี้ย โอ้ อย่าบอกนะว่าไม่ นั่นไงว่าแล้ว โอเคเมื่อกี้เกมมันเด้งครับเรื่องปกติครับเรื่องปกติเกมนี้ชอบเด้ง แต่โชคดีที่มันเข้ามาได้ โอเค เออ เออแล้วก็เรื่องนึงก็คือไอ้เรื่องเนี้ย บางคน ผมไม่ค่อยแน่ใจว่ามันยังไงแต่เขาบอกว่าเป็นเมกาโลดอน gen สอง ผมสำหรับผมผมไม่ค่อยแน่ใจเท่าไหร่ว่ามันเป็นเมกาโลดอนยังไงเพราะว่าหางมันไม่เหมือนฉลามแล้วก็ เอออย่าพึ่งแล้วก็มันไม่มีลายอ่ะมันต้องเป็นแบบ ไม่เหมือนหางฉลามอ่ะแล้วก็ มันดูแบบเพียวๆแปลกๆไม่น่าใช่เมกาโลดอนหรือถ้าหรือถ้าถ้าใช่ก็สุดยอด โอเคต่อ ไหนวะเดี๋ยวก่อนนะ อ่ากินพืช จะได้ตังค์อ่ะ ปวดรวดร้าวเวลาเล่นเกมนี้เมื่อไหร่จะเจ็บปวดรวดร้าว โอ้โห สำหรับผมผมไม่ได้เป็นคนคิดเยอะแบบคือแบบก็ตีๆไปอะ โอเคผมว่าละ คิดเอาไว้ตั้งแต่แรกแล้วมันต้องเปลี่ยนเป็นตัวนี้ แต่อย่าเพิ่งเราจะไม่เปลี่ยนตัวในทันที ไม่เราไม่ อืม กลัวแล้วเริ่มกลัวแล้วประสาทหลอน เอาไงเพื่อน โอเคตอนนี้มันเสร็จเราแล้วนะมันเหลือสองมันมีสองใช่ไหม เอาตัวโพสโตซูคัส ชื่อแปลกดี ถ้าเป็นผม โอเคน้องมา โอเคเดี๋ยวก่อนนะครับไอ้เมฆพี่ถ่ายคลิปอยู่ ถ้าเป็นผมในสมัยก่อนนะตีรัวๆบอกเลยว่าตีรัวๆสมัยก่อนแต่สมัยนี้เริ่มคิดแล้ว สามร้อยยี่สิบเอ็ดโอ้ต่างกันนิดเดียวเอง ชาร์จไปเลย ไอ้เมฆมึงแบบ อันนี้กูถ่ายคลิปอยู่เนี่ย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 เห็นปะเนี่ย โอเคตีหมดเลยไหม ไม่ตาย ไม่เอา รอดได้ไงวะ
ตีหมดเลย
ในฐานะของพระเจ้า ข้าจะลงทันเจ้า
พระเจ้ารักผม
เออไม่อยากเสียเวลาเออนั่นแหละตายไปสองพันห้าเออเยอะอยู่นะ อ่ะ
ฮะ
เดี๋ยว เดี๋ยวทำไมมันเด้งมาตรงเนี้ย ฮัลโหล เกมอยู่ไหม ไปอาบน้ำเถอะขอร้องกลิ่นตัวโคตรเหม็นเลย
โอ้ย
จะไม่มีการ โหเกม เกมกูไม่น่ารอดแล้วล่ะ
มันเป็นไรนะ
เดี๋ยวก่อนนะครับเดี๋ยวผมค่อยมานี่ก่อนแป๊บนึง เมื่อกี้เกมเด้งอีกแล้ว ต่อเกมเด้งบ่อยๆ เกลียดเหลือเกินเนี่ยแหลกด้วยโอ้โห กู คิดหนักเลยว่ะ แล้วธาตุน้ำในระดับ super rare ก็มีแค่ไอคาไม่ใช่ดิเอโปรโตซูคัสตัวเดียวเนี่ย แรปเตอร์ไหวไหม ต้องไหวแล้ว แล้วตัวระดับ มันไม่มีอะไรเหลือแล้ว ไม่เหลืออะไรแล้ว รอบสุดท้ายค่อยมาดูกัน ยังอยู่ใช่ไหมเคยังอยู่ เฮ้ย อย่าเด้งหลุดนะ ขอร้องแหละ ฮัลโหล เป็นแบบนี้ตลอด เป็นแบบนี้ตลอด โอเคสงสัยต้องรอตัดคลิปตอนที่มันเข้าได้นะ โอเคกลับมาอีกครั้งเมื่อกี้เกมเด้งหลุด สุดยอด เกมมันค้างแล้วก็เด้งไปเลย สุดยอด เก็บไว้ช้านะเว้ย ตายแบบวะ ไม่น่ารอด โหนี่โอ้ เอ่อขอคิดแป๊บ ไอเมฆช่วยเงียบหน่อยตีสี่ไปก่อน แล้วจะตีสามไปทำไมวะตีสองก็ได้เนอะ โอเคตอนนี้เราได้เปรียบแล้ว เอ่อโอเคแป๊บนึงนะครับเดี๋ยวผม โอเคต่อกัน เอา น้องฟังแป๊บ โอ้มันเก็บไว้ชาร์จเว้ย มันเก็บไว้ชาร์จให้แองกิโลเว้ย โอ้ตาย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  ห้า ห้าหกห้าสามสิบ ตายแต่ไม่เป็นไร เรามีพระเอกอยู่นะฮะ เซโกซอรัสนั่นเอง อะไรลูกพ่อปิดมัน ไอ้น้องปากน้องผมมันปากดีมันเด็ก โอเคเมื่อกี้เกมมันเด้ง เด้งอีกแล้วบ่อยมาก และนี่ก็คือรอบสุดท้ายนะฮะ แต่ละตัวนี่คือแบบ ปวดหัวว่ะ โอเค รอบสุดท้าย คลิปมันนานเกือบยี่สิบนาที เกมเด้งไหม โอเคดีหน่อย อืม มันต้องส่งคาโปมาแน่เลย เดี๋ยวเพิ่งอืม ไม่ต้องสลับเป็นคาโปซูคัสเอ๊ะ ทำไมชอบสลับจังวะ ไม่ทนแล้วก็จะไม่ทนอีกต่อไป จะฆ่าเอง ฆ่าปิดปาก ซูเปอร์ซอรัส ไม่เคยได้ยินแฮะ มันต้องสลับเป็นคาโป โพสโตโพสโตซอรัสไอ้น้ามึงจำไว้โพสโตซอตายโอเคลาก่อนโอ้ ไล มันตีหมดใช่ไหม โอ้โหใช่ตีหมดแหละ ตายละ อืม จะรอดไหมโอ้โหไม่น่ารอด ไม่น่ารอด ไม่รอดร้อยเปอร์เซ็นต์ ขอดูถูกสักนิดแล้วกัน โหจะรอดไหมวะ อ้าว ชนะเฉยตีคำธาตุด้วยนะ โอเคไหนดูซิว่าวันนี้เราจะได้ตัวอะไร อืมนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะขอได้ตัวใหม่ไม่เอาตัวเก่าแล้ว ขอลอง เวโรซีแรปเตอร์ ไม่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  ทำไมต้องเป็นเองด้วยเวโรซีแรปเตอร์ไม่อยากได้ ช่างมันเถอะถือว่าโอ้โหสองพัน ก็ถือว่าปิดไว้แค่นี้พอก่อนนะ โอเคก็ โอ้โหไม่ได้ไม่ได้ตั้งหลายตัวเลยวะ โอ้นี่เหลือเยอะขนาดนี้เลยเหรอ สเตโกก็ชาร์จตั้งนาน เอาตัวใหม่ก่อน หนึ่งชั่วโมงสองชั่วโมง โอเคก็สำหรับวันนี้ก็ขอไว้เพียงเท่านี้แล้วกันนะฮะก็ ไม่ได้มีอะไรมากก็แบบ มาหาตัวระดับ super rare เฉยๆเสียสิ่งที่ได้ก็คือเวโลซีแรปเตอร์ซึ่ง ผมมีแล้วผมปลดล็อกมันได้แล้วสามารถซื้อได้ที่ market ได้แล้วแต่ก็ไม่เป็นไรฮะถือว่า raptor ไหนวะ เวโลซีโอเค ก็จะกะว่าจะทำ raptor level max นะฮะก็ ถือว่าได้ผลผลิต โอ้ยกินสองแสนเลยเหรอ กินเยอะเกินไปแล้ว โอเคก็สำหรับวันนี้ก็ขอลาไว้เพียงแค่นี้กับเจ้า Velociraptor Evolution สามนะฮะก็ สำหรับใครที่ ชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดติดตามให้ผมเลยนะครับสำหรับวันนี้ก็ ขอลาไว้เพียงเท่านี้นะครับสำหรับ วันนี้โอเคบ๊ายบาย